ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็ในคลิปก่อนหน้านั้นเราได้ใช้แนะนำตัว DeepSeek ใช่ไหมครับ ที่เราจะเอาตัว DeepSeek เนี่ยมาใช้ในลักษณะเป็น locally นะครับ ก็คือเราใช้ตัวบนเครื่อง PC ใช้ทรัพยากรของเรานะครับ แต่ว่ามาครั้งนี้เนี่ยมันมีตัว interface ที่เป็นแบบว่า graphic interface ตัวหนึ่งที่เราสามารถที่จะใช้ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เข้าไปใช้งาน UI ได้หลาย UI นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว GPT4All นะครับ ก็ตัว GPT4All เนี่ยจะเป็นตัวแอปพลิเคชันที่เราจะดาวน์โหลดมาที่เครื่องของเรานะครับ เพื่อที่เราจะเรียกใช้งานตัวโปรแกรมแอปพลิเคชันเนี่ย GPT4All เนี่ยเข้าไปเรียกใช้ตัว AI ได้หลากหลายโมเดลนะครับ รวมทั้ง Ollama ด้วย รวมทั้ง DeepSeek รวมทั้ง ChatGPT หรือ AI ตัวต่างๆที่เป็นที่นิยมกันในปัจจุบันนะครับ ก่อนอื่นให้เรามาที่ตัวหน้าเว็บไซต์ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวทั้งตัวเอกสารนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในที่ description นะครับ คลิกที่ตัวนี้นะฮะ gpt4all.io นะครับ นะครับ มันก็จะมาหน้าสักครู่นี้เองนะครับ ก็จะมาหน้าที่ www.nomic.ai นะครับ /gpt4all เหมือนกันนะครับ ก็มาเลือกดาวน์โหลดให้เป็นดาวน์โหลด for Windows นะครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลดไว้ อันนี้ผมดาวน์โหลดไว้ละนะฮะ พอดาวน์โหลดปุ๊บ เราก็ทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูคลิปขั้นตอนการติดตั้งได้เลยนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้มาเปิดที่ตัวโปรแกรมนะครับ GPT4All นะฮะ ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ตัวเมนูของตัว Windows นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ GPT4All นะฮะ ยังไม่ได้ติดตั้งโมเดลนะครับ แล้วก็เราต้องติดตั้งโมเดลก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะเลือกว่าเราจะเอาโมเดลอะไรนะครับเขาก็จะมี default มาให้เราเลือกนะครับ ก็จะมี Llama หรือ LLM 3 นะครับ 8 billion parameter นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ พารามิเตอร์เยอะมาก แล้วก็ขนาดก็ประมาณ 4 กิก เราต้องมีเนื้อที่บนไดรฟ์ C ไว้อย่างน้อยนะครับ 4.34 กิกนะครับ ตัว DeepSeek R1 ตัวนี้เราลงไปแล้ว แต่ว่าเราใช้โฟลเดอร์แยกนะครับ จากคลิปก่อนหน้านั้น ซึ่งถ้าเราต้องการจะใช้ตัว Graphic User Interface เนี่ยของตัว GPT4All เราก็สามารถติดตั้งได้นะครับ แต่ว่าผมข้ามไปเพราะว่าถ้าติดตั้งไปอีกเนี่ยมันก็จะซ้ำนะครับ แต่ว่าข้อดีนะครับ ก่อนอื่นให้เราติดตั้งตัวนี้ก่อน ผมก็ทำการดาวน์โหลดนะฮะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี DeepSeek R1 Parameter ต่างกันนะครับ 1.5 ล้าน 1.5 พันล้าน พารามิเตอร์นะครับ 8,000 ล้านพารามิเตอร์ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัว 3,000 ล้านพารามิเตอร์ แล้วก็ 1,000 ล้านพารามิเตอร์นะครับ แล้วก็ ChatGPT 3.5 กับ ChatGPT 4 ซึ่งเวลาติดตั้งตรงนี้เราต้องใช้ API นะครับ ใช้โค้ด API ซึ่งระหว่างที่เรารอการติดตั้งของตัวนี้อยู่นะฮะ <coughs> ก็มาดูว่าถ้าเราจะติดตั้ง ChatGPT ด้วยเนี่ยก็สามารถทำได้แต่ว่าทุกท่านต้องไปหาค่า API มาก่อนนะครับ ซึ่ง API เนี่ยนอกจากที่เราต้องเป็นสมัครเข้าไปที่ตัว ChatGPT ให้เรียบร้อย แล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวการเราจะใช้ปกติแล้วเนี่ยเราสามารถใช้งานได้ฟรีอยู่แล้ว ChatGPT แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการจะใช้ API เพื่อเพิ่มความสามารถในการใช้งานนะครับ หรือว่าเอา API code เนี่ยไปแปะในตัวโปรแกรมต่างๆ เพื่อที่จะให้ไปเรียกใช้ตัว ChatGPT เนี่ยเราจะต้องมีคีย์นะฮะ API key ซึ่ง API key เนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่เล็กน้อยนะครับ ถ้าเป็นตัว GPT 4 ก็จะประมาณเนี่ยนะครับ จุด 0.03 นะครับ 1,000 โทเก้นนะครับ ประมาณนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น 3.5 ก็จะมีค่าใช้จ่ายถูกลงมามากนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 0.0015 นะครับ ต่อ 1,000 โทเค็นนะครับ ประมาณนี้ รวมทั้ง DALL-E ด้วยนะครับ ถ้าใครที่ท่านไหนที่ต้องการที่จะใช้งาน API ก็สามารถขอรหัส API ได้นะครับ วิธีการก็เข้าไปที่ Login นะครับ แล้วก็เข้าไปที่หน้าเมนูโปรไฟล์ แล้วก็ไปที่ View API Key ของตัวหน้า ChatGPT ก็สามารถที่จะขอรหัสได้ แต่ว่าก็ต้องสมัครตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือมีค่าใช้จ่ายนิดหนึ่งนะฮะนี่เขาบอกว่า 5 เหรียญนะครับ API Credit upon sign up ก็ตอนสมัครก็มีค่าใช้จ่าย 5 เหรียญนะครับ เพื่อที่จะสมัครใช้ API Key นะครับ แล้วก็ 5 เหรียญเนี่ยมันก็จะใช้ไปเรื่อยๆ 1,000 ครั้งก็จะใช้ 0.03 ดอลลาร์นะครับ ไปจนเรื่อยๆ ก็จะหักเงินไปเรื่อยๆ หักเงินเราไปเรื่อยๆ นี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้แนะนำให้สมัครเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าตัว ChatGPT เนี่ยปกติเราก็ใช้งานฟรีได้ผ่านทางหน้าเว็บอยู่แล้วนะครับ หลังจากก็เราได้ทำคลิปไปแล้วนะ คลิปก่อนหน้านั้นในการติดตั้งตัวนี้เราก็สามารถที่จะทำได้ถ้าใช้งานได้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณเมนูที่เราได้ทดลองใช้เมื่อคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ โอเค มาดูว่าเสร็จหรือยังนะครับ ติดตั้งเสร็จหรือยังนะครับ ก็ไปเกือบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาดูกันต่อนะครับว่าระหว่างที่รอการติดตั้งดาวน์โหลดเนี่ยนะครับ ก็มาดูว่าตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีตัว Document นะครับ เอกสารการใช้งานนะครับ ถ้าเป็นตัว Desktop Application นะครับ ก็ดาวน์โหลดก็คือที่เราดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ แต่ถ้าดาวน์โหลดเมื่อใช้บน Python Sidekick ก็จะใช้คำสั่งนี้นะครับ pip install นะฮะ อันนี้เป็นคำสั่งที่ติดตั้งผ่านตัว Python Sidekick นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาแนะนำแค่การติดตั้งเบื้องต้นให้ดูกันนะครับ แล้วก็การใช้งานเบื้องต้นนะครับ โอเคนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเมนู local document นะครับ ตัวเมนู local document เราก็จะทำการ add collection ก็คือเราจะต้องสร้างตัว ผมจะสร้างตัวโฟลเดอร์ไว้นะครับ ชื่อโฟลเดอร์นี้นะครับ แล้วผมก็จะ Add เข้าไปใน collection เพื่อเอาไว้สำหรับว่าเวลาเราทั้งคำถามแล้วก็คำตอบเนี่ยมันจะเก็บอยู่ในโฟลเดอร์เนี่ยนะครับ My Job AI นะครับ ก็จะสามารถรวบรวมเก็บไว้ในที่นี้ที่เดียวนะฮะ อ่ะ remove คือ remove ก็แสดงว่าใช้งานได้แล้วนะครับ ลองมาดูแชทนะครับ มา choose model ดู โอเคนะครับ โมเดลนี้สามารถติดตั้งกี่โมเดลก็ได้นะครับ ถ้าท่านไหนที่ชื่นชอบนะฮะ ตัวโมเดลที่มีโมเดลที่อันไหนที่ใช้แล้วโอเคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถติดตั้งเพิ่มไปได้นะ อย่างตัวนี้นะครับ Mistral Tiny API นะครับ ก็จะมีพารามิเตอร์แตกต่างกันไปนะครับ Open AI นะครับ ก็ OpenAI ก็จะต้องใช้ตัวเงื่อนไขดูเงื่อนไขนิดนึงนะครับ ต้องมี API key ด้วยนะครับ มี URL ด้วยแล้วก็มี Model Name นะครับ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย Noas นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลอีกอันหนึ่ง Mistral Instruct นะครับ ตัว LLM 3.1 นะฮะ Instruct นะครับ GPT4All ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของเขาเองนะครับข้อดีของ GPT4All นะครับ ตอบสนองเร็ว Instruction Based <coughs> Trained by TII นะครับ Fine Tune by Nomic AI License for Commercial Use อ๋อ นี่มัน commercial use นะครับ <coughs> อันนี้ดาวน์โหลดได้เลยไม่ต้องมี API นะครับ <coughs> มี Orca Orca Full Orca Full นี่ฮาร์ดแวร์ไม่ผ่านนะฮะ ดาวน์โหลดไม่ได้ ตรงนี้ฮาร์ดแวร์เขาเช็คแล้วนะฮะว่า เข้าใจว่าน่าจะต้องใช้ตัวนี่ฮะเขาบอกเลยว่าแรมคุณต้องมี 16 กิกนะครับ ประมาณนี้ แรมไม่ผ่านก็เดี๋ยวคงจะต้องไปอัปเดตแล้วนะครับ ตัว Ghost AI ของค่าย Ghost นะครับสำหรับ Vietnamese and English Language นะภาษาของเวียดนามและภาษาอังกฤษนะครับ Snusi MPT Chat Pi ตัวนี้น่าสนใจนะครับ Pi 3 ตัวนี้ โอเค Train by Microsoft นี่ของค่าย Microsoft นะครับ ผมต้องขออภัยนะ ถ้าผมอ่านผิดอ่ะ ค่าย Microsoft ตัวนี้ก็น่าสนใจ ลองลงรันได้นะครับลองใครที่สนใจหรือที่จะลองถ้ามีเนื้อที่ฮาร์ดดิสก์เยอะนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกลงได้ เพราะว่าตัวนี้ลงได้หลายโมเดลทีเดียว แล้วก็ข้อดีของเขาก็คือของตัว GPT4All ก็คือ 1 ติดตั้งนี่จะเป็น User Graphic Interface นะครับ ก็คือถ้าเป็นตัวคลิปก่อนนั้นที่เราใช้ตัว Prompt ใช่ไหมฮะ เวลาเราจะใช้งานตัว DeepSeek R1 ใช่ไหมครับ เราก็ต้องพิมพ์ Ollama run DeepSeek R1 อย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้ใช่ไหมฮะ เราเปิดตัว GPT4All application นี้ขึ้นมาปุ๊บ เรามาที่ตัวหน้าแชทแล้วก็เราเลือกโมเดลได้เลยนะครับ ถ้าเราลง DeepSeek R1 ก็จะขึ้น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 มาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยแอดมินเดี๋ยวขอเอาแค่แนะนำก่อนนะครับ แนะนำตัวหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเสียเวลาดาวน์โหลดใช้เวลานานนะครับ โอเคนะครับ เราก็เลือกโมเดลปุ๊บ เราก็ลองทักทายดูให้นะครับ ก็จะบอกว่า GPT4All นะครับ ตอนนี้เราใช้ตัว LLM 3 อยู่นะครับนะโอเค nice to meet you ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถามพร้อมว่าอะไรดีนะครับ เราจะถามว่าArduino นะครับ for PM 2.5 SENSOR give me แล้วกันนะครับ ก็ให้เขาช่วยหาตัวเซนเซอร์ PM 2.5 นะครับ ให้หน่อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมยังไม่ได้ลองเช็คดูนะครับว่ามันใช้ภาษาไทยได้หรือเปล่านะฮะ141นะครับ ไม่เจอนะ มีแต่ 135 นะครับ ตัวจับแก๊สนะ 141 น่าจะยังไม่มาวางขายนะครับ อาจจะยังไม่มาวางขายใน ไม่เจอในข้อมูลนะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ให้โค้ดมาด้วยเพราะว่าเราระบุ ตรง prompt ว่าเป็น Arduino code เขาก็ gen Arduino code มาให้เลยเป็น C++ นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าสะดวก สะดวกมากนะครับตัวนี้มี Data Sheet ให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ ครับก็ต้องถือว่า ถ้าใครที่ใช้ตัว LM3 นะครับ AI LM3 ผ่านตัว GPT4 ก็ถือว่าค่อนข้างจะสะดวกนะครับ แล้วก็ ความสะดวกเขาอีกแบบหนึ่งก็เราสามารถที่จะใช้หลาย ๆ โมเดลได้ ในตัว แอปพลิเคชันตัวเดียวนะครับ สามารถที่จะไปเรียกใช้ตัว AI ที่อยู่ด้านหลังอะเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาตัวไหนนะครับไอ้ข้อจริงนี้เป็นข้อสะดวกของเขานะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัว prompt ของตัว DeepSeek ถ้าเราใช้ prompt เราก็ต้องไปเปิด command prompt ใช่ไหมครับ เปิด command prompt แล้วก็ต้องพิมพ์แปะคำสั่งที่ไปเรียกตัว แปะคำสั่งที่จะไปเรียกตัว AI ขึ้นมานะครับ ก็ นี่เราก็จะใช้คำสั่งนี้นะครับ ollama run deepseek r1 colon ด้วย ตัวโปรแกรมที่เราลงก็จะเป็น7 billion 7b นะครับ ก็จะเป็น ถ้าใครใช้ 1.5 ก็เป็น 1.5 ใครใช้มากกว่านี้ก็ ใส่ option ตรงนี้เข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะ แต่ว่าข้อดีของเขาก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับ สามารถเลือก AI ได้ มีเก็บโฟลเดอร์ แยกโฟลเดอร์เก็บชัดเจนนะครับ ข้อเสียของเขาเนี่ย ว่ามันจะช้ากว่าหรือเปล่า แต่ถ้าเทียบกับถ้าเราใช้กับเว็บโดยตรง เช่นถ้าเราใช้ ChatGPT จากเว็บโดยตรงเนี่ย ถ้าโจทย์เราไม่ซับซ้อนมากนะครับ มันก็จะเร็วอะนะครับ แต่ถ้า เรามีความซับซ้อนในเรื่องคำถามเนี่ยนะครับ เขาก็จะตอบมันก็จะช้าแล้วหรือก็อาจจะตัดเราทิ้งไปเลย เนี่ยเห็นไหมฮะ ก็จะตอบสนองทันทีเลย สวัสดีครับ อันนี้เราอยู่ที่ใช้ ChatGPT นะครับ ก็สวัสดีครับ เขาก็จะโต้ตอบกับเราเร็วนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดว่า ขึ้นอยู่กับตัวสเปคเครื่องของเราด้วยถ้าสเปคเครื่องเราต่ำนะฮะเราก็ใช้บนหน้าเว็บดีกว่า เพราะว่ามันจะใช้ทรัพยากรของทาง ตัวเซิร์ฟเวอร์ของทาง AI เขาซึ่งยังไงเขาก็ต้องมีพร้อมกว่า แต่ว่าถ้าสเปคเครื่องเราค่อนข้างสูง แล้วเราต้องการที่จะรันงานที่แบบเป็น private นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานที่มีความถี่เยอะ หรือว่าเป็นงานที่เรารันแล้วเรารอได้ ต้องการจะเก็บข้อมูลในชัดเจนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่การคำนวณเยอะแยะ มาก เช่นเขียนเรซูเม่อะไรอย่างเงี้ยก็ ไว้ที่ local ก็จะสะดวกในการจัดเก็บ ประมาณนี้ผมก็ฝาก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ลองใช้งานลองเล่นดูนะครับ ก็จะเป็นทางเลือกอีกอันหนึ่ง ที่สำหรับ ก็จะเป็นทางเลือกอีกอันหนึ่งไว้สำหรับคนที่สนใจ ที่ต้องการจะใช้งานในเรื่องของ AI ในระดับเบื้องต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ